ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟางนะคะ ในช่อง farpond channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟามีหมูสามชั้นสไลด์กับน้ำจิ้ม ไม่ใช่น้ำจิ้มดิเขาเรียกว่าซอสนะคะ ซอสพริกกับมะเขือเทศผสมกันนะคะ แล้วก็มีมาม่าเส้นดำก็คือมาม่าเผ็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวนะคะ คือกันปวดท้องเลยนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมากจนเกินไปเนาะอ่ะทุกคนอย่ารอช้าไฟไม่กินข้าวเช้าเลยนะคะ เรามากินกันดีกว่าค่ะ จริงๆต้องเป็นไข่ดาวที่ไม่สุก แต่ว่าด้วยความที่ไข่มันแตกแล้วอ่ะ มันก็เลยต้องทำให้สุกนะคะ ไม่เป็นไรกินได้ นี่ก็เป็นหมูนะคะ จริงๆอ่ะ สืบเนื่องมาว่าฝ่าดูคลิปกินเว้ยเมื่อคืนแล้วก็แบบ อืม ตอนเช้าฉันต้องได้กิน อืม อร่อยครับ มาม่าเผ็ดจ้า อืม ยังเผ็ดเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน อืม เผ็ดมาก ไข่จ้ะ อืม เผ็ด ไข่แดงจ้ะ จิ้มกับซอส อืม เผ็ด คือไม่ได้กินนานมากเลยไอ้มาม่าเผ็ดสีดำเนี่ย เผ็ด ส่วนมากมาม่าเผ็ดสีดำเนี่ย หาซื้อยากนะในเซเว่นอะ ส่วนมากจะมีแค่รสอื่น แต่ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันนะแต่เป็นรสอื่น เห็นปะ อ่ะ แล้วมีน้ำ ก็ยังชั่ว แต่ก็ยังเผ็ดอยู่เหมือนเดิม อร่อยอ่ะ นี่ขนาดมีไข่ดาวแล้วก็หมูสามชั้นด้วยนะ ก็ยังเผ็ดเหมือนเดิม จิ้มนะคะ อืม เผ็ดอะ ในสุดก็กินมาม่าหมด แก้เผ็ด ด้วยหมูสามชั้น อืม โอเคค่ะทุกคนมาม่าฟาก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นหมดแล้วด้วย แล้วเป็นอะไรที่แบบว่าเผ็ดมากนะคะ โอเคทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟานะคะ ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟาด้วยนะคะเวลาฟาลงคลิปใหม่ทุกคนจะไม่พลาดนะ วันนี้ก็เผ็ดมากอิ่มมากนะคะ ไปทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ เฮ้ยเผ็ด.